มีเกาหลีสองคนเดินผ่านผมมาเสร็จปั๊บแม่งขากถุยใส่กลางอกกูอะแบบ ถุยใส่กลางมองหน้ากูแล้วขากถุยใส่ตรงอกผมเลย ผมก็คิดในใจเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วถึงกูไม่ได้เป็นคนอีง่ายกูก็ไม่ควรจะโดนถุยใส่กลางอกป่ะผมแม่งก็หงุดหงิดมากเลยผมหันไปเสร็จปั๊บตบกระบาลมันอย่างแรงเลย หัวทิ่มไปเลย แล้วหลังจากนั้นมันก็เลยแบบตะโกนใส่ผมเว้ยแบบภาษาเกาหลีอะแล้วสองคนอะมันก็แบบไม่ได้จะทำอะไรผมนะมันก็ทำท่าเหมือนทำท่าจะเตะแล้วก็แบบบ่นบ่นนู่นบ่นนี่ผมหงุดหงิดมากผมซัดแม่งไปทีนึง แล้วผมก็เผ่นเลย พอเผ่นเสร็จปั๊บท้ายสุดมันเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่มาที่โรงแรมโรงแรมก็คือบอกให้ว่าแบบเออมันไม่ใช่นะไอ้พวกเหี้ยนะมันทำก่อนนู่นนี่ก็ท้ายสุดก็เลยเคลียร์กันไปแต่เขาก็มาเตือนผม นั่นคือช็อตแรก ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก คงเจอแบบคนไม่ดีเฉยๆอะคนกวนส้นตีนไม่รู้ทำไมด้วยมันคงหมั่นไส้หน้าผมหรือว่าหน้าผมมันเป็นอะไรที่แม่งแบบ คนเกาหลีมันเกลียดผมก็ไม่รู้นะแต่ผม กินโซจูอะ เล่นได้ไหม แม่งก็บอกได้ ได้นะ โอเค ผมก็เลยจ่าย ผมกินโซจูไปด้วย เพราะว่ามันหนาวไง มันก็บอกได้อ่ะผมก็ได้ผมก็จ่ายตังค่ารองเท้าเสร็จปั๊บก็รอคิว ผมรอไปเกือบชั่วโมง พอกูไปถึงหน้าคิวเสร็จปั๊บ เกาหลีมาบอกผมว่า เฮ้ย มึงไม่ได้ ผมถามทำไม ก็มึงแดกโซจู ผมบอกเฮ้ยเดี๋ยวดิ ถามตอนซื้อบัตรแล้วมันได้ รู้ว่ามันทำอะไรใส่ผม มันเอาหน้ามาใกล้ผมแล้วทำอย่างเงี้ย no ใส่หน้ากูอะ แล้วบอกว่าคิดในใจอะ กูก็หงุดหงิดแล้วนะ แต่กูเพิ่งมีเรื่องมาเมื่อไม่กี่วันแบบเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี่เอง กูก็ไม่อยากที่จะไปอะไรอีก ผมขอตังคืนได้ไหม มัน ภาษาเกาหลีแล้วแบบมึงไปเถอะ ผมก็หงุดหงิดมาก ผมบอกโหเหี้ยมันก็บอกว่าไม่ได้แบบทำไมมึงแบบหยาบคายขนาดนี้วะผมก็เลยแบบถอดรองเท้าไอซ์สเก็ตอะ ถอดรองเท้าไอซ์สเก็ตเสร็จปั๊บบอกว่าคืนไม่ได้คืนไม่ได้เฮ้ยงั้นมึงเอาไป ก็เลยเขวี้ยงใส่มัน มันก็เลยวิ่งตามผมมาสองคนเว้ยผมก็วิ่งหนีไปเรื่อยนะเว้ยพอวิ่งหนีมาเสร็จปั๊บก็ไปถึงตรงที่เพื่อนผมคนอื่นเขาไม่ได้เล่นไอซ์สเก็ตอ่ะ มันก็วิ่งมาเสร็จปั๊บก็เจอเพื่อนเราไงสี่คนรวมกันแล้วเสร็จปั๊บ <laughs> มึงมาสิมึงเกาหลีแต่กูคนไทยนะเว้ยก็เลย ต่อยกันนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก ท้ายสุดก็ พวกเราก็ไปกันนะครับ นั่นคือครั้งที่สอง
ก็ที่ดูจบไปก็จะเป็นคลิปของคุณสเตฟานนะครับ ที่เขาเคยไปเที่ยวที่เกาหลี แล้วก็ เจอประสบการณ์ที่มันไม่ดีมากนะ คือคลิปเต็มๆอ่ะ เขาพูดนะว่าเขาไม่ได้เหมารวมนะว่าคนเกาหลีใต้เป็นอย่างนั้นทุกคน คนเกาหลีใต้ที่น่ารักน่ารักที่นั่นก็มี นั่นแหละ มันไม่ใช่ทุกคนที่แบบ จะทำพฤติกรรมแบบนั้นใส่เขา เขาก็ บางทีก็เหมือนเขาก็คิดว่ามันไม่รู้เขาอาจจะโชคร้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่า <laughs> ไอ้ทริปที่เขาไปเที่ยวอ่ะคือนี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวนะ คือไปที่ผับ เองหรือว่าไปที่คาสิโนเองอะไรอย่างเงี้ยที่เข้าไปนี่มันก็ ก็นั่นแหละเกิดแต่เรื่องแต่ราวคือในเรื่องช่วง วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยคือก็มีข่าวออกมาเรื่องแบบคนไทยไปเที่ยวเกาหลี ลดน้อยลง 20% คาดเกิดจากตม.เข้มคือมันต้องคาดหรอกคือมันใช่เลยแหละ คือ มันยังไงดีวะเขาอาจจะไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวของบ้านเขา ด้วยแหละมั้งหรือเปล่าอะไรเนี่ยคือแบบ ก็ถ้าเกิดแบบเขาส่งเสริมก็คงจะแบบ ไอ้ตม.เขาคงไม่มีคำถามที่ว่าแบบคนไทยที่ก็แบบเจอบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ยคือมาแล้วมาอีกทำไม มาทำไมบ่อยๆอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้คือมันจริงนะ นั่นแหละแล้วก็ไอ้เรื่องแบบแบรนด์เกาหลีใต้อะไรเงี้ยแบบแบรนด์เที่ยวเกาหลีอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้ไม่ถึงปีนะถ้าเกิดไปค้นคลิปใน YouTube อ่ะซึ่งตอนนั้นแบบคนไทยที่ไปเที่ยวจำนวนหนึ่งแล้วก็มันไม่ผ่านตม.ของเกาหลีเขาอ่ะ นั่นแหละก็เยอะอยู่ประมาณนึงมันถึงได้แบบ มีช่วงนึงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยมั้งแบรนด์เที่ยวเกาหลี แต่ก็ยอมรับแหละส่วนหนึ่งก็คือมันก็มาจากแบบส่วนหนึ่งนะแต่เขาบางทีมัน เหมือนจะก็เหมารวมมาแหละ ใช่ไหม ไอ้ส่วนหนึ่งก็คือมาจากเรื่องผีน้อยอะไรเนี่ยเราก็ยอมรับมันก็ คือมันเป็นปัญหาจริงนั่นแหละแล้วก็ ผมก็พูดได้เลยว่าบางทีเข้าไป คุณได้ผ่านเข้าไปแล้ว service ในบางที่ บางร้านอะไรประมาณเนี้ยก็ พอเห็นว่าเป็นคนไทยใช่ว่าเขาจะแบบ service ก็ดีถึงแม้แล้วคุณไม่ได้ไปกินฟรีคุณจ่ายเงินเหมือนกับคนอื่นเขา แต่พวก service แรงต่างเนี่ยก็ไม่เท่ากับ คนอื่นเขา ในบางร้าน ไม่ใช่ทุกร้านแล้วกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงซึ่งเพื่อนผมที่เคยไปเที่ยวอ่ะ ก็เคยเจออย่างนั้นแล้วก็ นั่นแหละคลิปตาม YouTube อะไรต่างๆเนี่ยที่เขามาทำมาพูดอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องของความ อะไรวะคือเราเป็นเอเชียด้วยกันมันก็ยังเหยียดกันนะ <laughs> อะไรอยู่ประมาณนึงอ่ะ เรื่องส่วนตัวก็คือแบบคือประเทศนี้นะ คือตั้งแต่แบบ มันมีข่าวไอ้เนี่ยไอ้เรื่องแบบไอ้ตม.เนี่ยมันเข้มอะไรเงี้ยแล้วคำถามนี่แม่งแบบ มาทำไมมาบ่อยๆทัศนคติส่วนตัวของผมก็คือแบบคือถ้าเกิดแบบไม่จำเป็นมากๆนะคือก็ไม่ไปหรอกไอ้ประเทศเนี้ย คือถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องมันต้องแบบยังไงคือไปแล้วคือต้องเราต้องมั่นใจว่าเราได้เข้าแน่นอนอ่ะ อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปแล้วแบบคือต้องมานั่งโอ้โหลุ้นว่าจะได้เข้าไม่ได้เข้าอะไรเนี่ยมัน <laughs> คือก็ไม่โอเคอะไม่รู้ว่าแบบจะดันทุลังหรือแบบอะไรไปอะไรนักหนานะกับไอ้ประเทศเนี่ยเขา ไอ้เนี่ย นั่นแหละ ก็ บางทีก็ไม่อยากแบบ พูดว่าคนเขามันก็มีบางส่วนแหละแต่มันเริ่มจากตม.แหละ ที่มันไม่ดี <laughs> ไม่รู้ว่าคือไม่ดีหรือว่าเป็นมาตรการของเขาที่แบบเขาไม่ได้อยาก ให้แบบ คนไทยแล้วกันนะไปเที่ยวประเทศเขาเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ มันก็จะมีเรื่องของอันนี้ประเทศเพื่อนบ้านนะเรื่องการท่องเที่ยวเหมือนกัน คนไทยเนี่ยชอบเที่ยวนะคือเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศลาวใช่ไหม คือก็ต่างชาตินี่คือ โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยคือไปเที่ยวลาวแบบ น้อยลงหรือแบบไม่ไปเลย หรือว่าไงตอนนี้ลาวแบบเงียบเหงามากทั้งที่ว่าโปรโมทว่าเป็นปีการท่องเที่ยว ประเทศลาวจะโชติช่วงชัชวาล รุ่งโรจน์สดใสอะไรประมาณนี้ คือเมื่อประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นประกาศว่าจะทำมานี่ไอ้ รถไฟอ่ะมีกราฟิกมีอะไรมาแล้วนะไอ้ไม่ใช่รถไฟ รถประจำทางอะไรของเขาอ่ะ นั่นแหละ มีกราฟิกมีอะไรนะมันก็ไม่วายนะแบบ ลาวเนี่ย คือกระแสเหมือนคือไม่ได้พูดตรงๆนะแต่ว่าพูดมาว่าไอโครงการรถประจำทางเขาคิดแล้วเขาทำเลย เขาไม่ได้ไอ้นี่หรอกแบบคิดแล้วต้องวางแผนเป็นนานหลายปี20 ปี30 ปี คือมันไม่วายมันคือมันซ้ายไปที่ไทยอ่ะคือตอนเนี้ย ก็ถามตรงๆว่ามีเงินทำไหม น่ะ โม้เป็นวันอ่ะ แล้วก็ไอ้รถไฟความเร็วสูงอะไรที่แบบภูมิใจนักหนา เป็นไงบ้างล่ะ กำไรดีไหม แบตเตอรี่แห่งของเอเชีย ไฟก็ยังดับอยู่เลยไม่ใช่เหรอ น้ำมัน รถ ซื้อเงินสดกันมีแลนด์ครูเซอร์ทุกๆอะไรวะ1 กิโลเมตรหรือว่า100 เมตรอะไรของมันอ่ะที่มีช่วงหนึ่งไอ้หนุ่มแลนด์ครูเซอร์อะไรเนี่ยมาเบา ถ่ายให้ดูแบบอะไรประมาณนี้ดูซิใครว่าประเทศลาวจน เป็นไง โพสต์ไอ้คลิปนั้นลงไปได้ไม่เท่าไหร่ น้ำมันไม่มีเติม แล้วก็เวลาซื้อรถน่ะ เขาซื้อเงินสดนะคนลาวเนี่ยเวลาซื้อรถซื้อเงินสดเขาไม่ซื้อเงินผ่อนเหมือนคนไทย นั่นแหละ แล้วก็เห็นไอ้หนุ่มก่อสร้างไอ้ทำธุรกิจแบบรับเหมาก่อสร้างอะไรนะถือเงินบาทแล้วก็บอกว่าเงินบาท คือตัวปัญหา เงินบาทคือตัวปัญหาแต่ว่าโอ้โหมีตั้งหลายใบนะอะไรเนี่ยแต่ทุกวันเนี่ยคือเห็นว่าเข้ามาเที่ยวอยู่ที่ไทยนะไม่รู้มึงเอาเงินกีบใช้หรือเปล่า เวลาที่เข้ามาที่ไทยเนี่ย นั่นแหละ ย้อนแย้งกัน ไม่รู้ยังไงแต่สุดท้ายแล้วคือแบบถ้าจะรวยก็คือขอให้รวยจริงๆแต่ถ้าจะเก่งก็คือขอให้เก่งจริงๆนะ นั่นแหละ ก็คงจะมีแต่เท่านี้ครับผม